ยังยิ้มอยู่ พี่การหนูขอน้องไว้ค่อย
แต่จริงๆแล้วก็ยังมีมากกว่านั้นอีก
ใช่ใช่ใช่
เอาล่ะทีนี้เรามาอยู่กับโอ้นักแสดงนำนะครับ ทั้งสองท่านเลยทีเดียวเดี๋ยวถามนิดนึงครับว่าเป็นไงครับ รู้สึกว่ามีข่าวมีคนมาแอบมาเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นการร่วมงานในครั้งแรก ใช่ไหมฮะสองคนนี้ร่วมงานครั้งแรก
ใช่ค่ะ เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับลุคอิชิคาว่าค่ะ
แต่ทำไมดูสนิทกันไวเหลือเกินนะเห็นว่าในกองดูสนิทกันมากเหมือนแบบโอ้โหร่วมงานกันมาหลายรอบแล้ว
เป็นคน
เคมีมันได้อะครับ
นี่มันได้อะเนาะเคมีมันได้ อย่างเช่นอะไรครับ ในความสนิทสนมของเราในกอง
คือรู้สึกว่าแบบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นมุกดาเนี่ย รู้สึกว่าแบบโอ้ยคนนี้แบบมืออาชีพ แล้วก็สวยมากด้วย
นี่
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เออ
ไปต่อไม่ถูกเลย
ข้อสุดท้ายพูดได้ดี เขาอวยมาแล้ว เราไงดีฮะ
ก็จริงๆลุคเขาเป็นคนที่ friendly มากๆค่ะ เจอครั้งแรกเขาก็แบบชวนเล่น ชวนนู่นนี่นั่นให้เราแบบละลาย